สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วจะสโคปในเรื่องของวันวาเลนไทน์รวมเข้าไปในคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับมีความสุขมากๆในวันวาเลนไทน์นี้ขอให้มีความสุขความสมหวังทุกๆคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจความวิตกความกังวลกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ก็พยายามปล่อยวางนะครับและทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นขอให้ทุกๆคนผ่านวิกฤตหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปแล้วให้มีแต่ความสุขความสมหวังทุกๆท่านเลยนะครับในช่วงวันวาเลนไทน์นี้และไพ่ที่จะนำมาอธิบายการประกอบนะครับในเรื่องของไพ่เนี่ยก็จะเป็นไพ่วิสาทาโร่นะครับเป็นไพ่สำหรับชุดใหม่ที่นำมาพยากรณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับความรักสำหรับชาวมีนนะครับไพ่ใบแรกนะครับได้ ไนท์ถือถ้วยนะครับ The Hermit นะครับ หนึ่งไม้ Eight of Swords นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายได้ราชินีถือเหรียญอิทธิพลใต้ไพ่ได้ Tower นะครับ ถ้าเห็นไพ่ลายไม่ไม่ต้องกังวลนะครับจะพยายามอ่านไพ่เป็นเชิงบวกให้นะครับไม่ต้องกังวลนะรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับหรือไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ มีวิจารณญาณในการรับชมไพ่ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูจิตใต้สำนึกกันว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สำหรับใครคนนั้นสำหรับชาวมีนนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้ The Moon Magician นะครับ เจ็ดถ้วย โอ้ Nine of Cups นะครับไพ่ใบสุดท้ายได้สองเหรียญอิทธิพลใต้สำรับนะครับสองดาบเนาะ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าอิทธิพลของไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาว มีนลัคนามีนกันบ้างนะครับอิทธิพลของไพ่ใบแรกของคุณนะครับ ที่เขารู้สึกนะเป็นลักษณะของไพ่ Eight of Wands นั่นเอง เขาปรารถนาหนึ่งเดียวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยากจะมีการพัฒนาการเติบโตการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันเกิดความมั่นคงความเจริญเติบโตไปข้างหน้าหนึ่งไม้เป็น passion ที่รุนแรงและยิ่งใหญ่สังเกตดูว่าขนาดจับยังมีไฟเลยมันแปลว่าลักษณะของธาตุไฟที่ยิ่งใหญ่มันมีความคิดนะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอาจจะมีความร้อนรนบ้างสำหรับตัวเขาเนี่ยเขารู้สึกร้อนรนนะกับความรู้สึกหรือมีอะไรที่เหมือนแบบมีความรู้สึกที่มี ความรู้สึกมากมายเหลือล้นนะครับมากจนทำให้รู้สึกว่าแบบ อยากจะทะลักออกมาหมดเลยกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆอยากจะ พุ่งทะยานออกมามากๆเลยกับความรู้สึก passion ของตัวเขาเองเขารู้สึกอึดอัดในเรื่องของ passion ของตัวเองเหมือนกันไม่รู้ทำไมว่ามันมี passion ที่แบบรุนแรงขนาดนี้ที่แสดงออกมานะครับมันอาจจะมีความร้อนอกร้อนใจบ้างสำหรับตัวเขานะครับแต่ความรู้สึกเนี่ยเขาอยากจะมีการสานต่อมีการพัฒนามีการต่อยอดมีการ อยากจะมีสิ่งดีๆเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนากับความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณนะครับเขามีแรงปรารถนากับคุณมากเลยที่เหลือล้นเลยทีเดียวมันอาจจะแสดงออกในลักษณะของความหึงหวงได้ด้วยเช่นกันหรือความเป็นเจ้าเขาเจ้าของได้ด้วยนะครับเขาจะค่อนข้างเหมือนแบบทำตัวหึงกับตัวเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเออสำหรับใครที่อยู่ด้วยกันแต่ใครที่ไม่อยู่ด้วยกันก็เหมือนลักษณะคล้ายๆเขาเรียกว่าห่วงก้างอะไรประมาณนี้พอสมควรก็อยากจะแบบทั้งที่แบบเออก็เลิกกันไปแล้วแต่ทำไมทำตัวห่วงก้างอะไรประมาณนี้มันจะมีลักษณะของการมี passion จริงๆเขาอยากคืนดีกับคุณนะเขาอยากคืนดีเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะแต่เขาอาจจะแบบไม่กล้าก็เลยได้แต่ห่วงก้างหรือ ได้แต่แบบพยายามกีดกันคุณกับคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยก็ได้สำหรับคนที่จบกันไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้เขาอาจจะมีความเหมือนแบบยึดติดมีความยากลำบากกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่เขาแบบกำลังเผชิญอยู่นะครับอันนี้มันเป็นความรู้สึกนะ อิทธิพลของไพ่แปดดาบคือรู้สึกเหมือนมีความคิดมีทัศนคติมีความกังวลอยู่ในความรู้สึกเหมือนถูกจองจำบางสิ่งบางอย่างเอาไว้นะครับที่ไม่สามารถ ปลดล็อกพันธนาการตรงนี้ออกมาได้หรือเขาอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมีความรักความสัมพันธ์ที่พุ่งพล่านที่เหมือนแบบอยากมีคุณอยู่ในจิตใจอีกครั้งหนึ่งอยากจะมีความรู้สึกที่อยากจะแบบ return กับคุณนะถ้าเกิดคนที่จบไปแล้วอะแต่คนที่อยู่ด้วยกันก็มีความหึงหวงแหละอะไรประมาณเนี้ยมีความรู้สึกเหมือนแบบไม่อยากให้คนอื่นเข้าใกล้คุณประมาณนั้นอยากจะมีคุณคนเดียวในชีวิตอะไรประมาณนี้อันนี้มันเป็น passion ที่รุนแรงและยิ่งใหญ่มากจากไพ่หนึ่งไม้นั่นเองดังนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเขา ควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างมีอารมณ์ความรู้สึกที่หึงหวงอะไรประมาณนี้รู้สึกเหมือนทุรนทุรายกับความรู้สึกเหมือนกันเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรู้สึกแบบนี้นะครับและยิ่งมาอ่อนไหวกับในเรื่องของวันวาเลนไทน์ด้วยทำให้เขารู้สึกยิ่งแบบไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แล้วเขารู้สึกเหมือนมีความกลัวความกังวลอยู่ในจิตใจนะแต่เขาก็พยายามเหมือนแบบนิ่งที่สุดตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกนิ่งนะจากไพ่ Hermit จริงๆเขานิ่งก็จริงนะเราเห็นเขานิ่งแต่ตามจริงอ่ะเขาไม่ได้นิ่งนะครับเขากำลังตกผลึกบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เรียนรู้บางอย่างกับการที่ต้องเอาชนะใจตัวเองอะไรประมาณเนี้ยหรืออาจจะอยากเหมือนพัฒนาความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างที่มันดูเหมือนแบบนิ่งๆเงียบๆไปเนี่ยเขากันจริงๆเขากำลังวางแผนบางอย่างให้กับตัวคุณอยู่การวางแผนครั้งนี้ไม่ใช่วางแผนไม่ดีนะวางแผนที่อยากจะให้อะไรกับคุณในวันวาเลนไทน์นั่นเองก็ได้เพราะว่าไพ่ ปู่ฤาษี Hermit เนี่ยแปลว่าการตกผลึกบางสิ่งบางอย่างกับการทบทวนหรือการทำอะไรที่มันเป็นแบบต้องใช้สมาธิในเรื่องของความแบบเงียบๆอ่ะต้องตกผลึกบางอย่างหรือเขาอาจจะกำลังคิดตึกตรองบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะแบบอยากจะให้คุณในวันวาเลนไทน์ก็เป็นไปได้นะครับเขากำลังตกผลึกบางอย่างอยู่คิดอยู่ใคร่ครวญอยู่ว่าจะให้อะไรดีกับวันวาเลนไทน์ครั้งนี้เพื่อให้คุณประทับใจนะกับตัวเขาเองอะไรประมาณนี้เหมือนกันแต่เขาก็มืดแปดด้านเหมือนเขายังเลือกไม่ได้แหละในหัวเขาอะว่าเขาจะเลือกอะไรดีให้กับตัวคุณในวันวาเลนไทน์นี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ ขึ้นอิทธิพลของไพ่ ควีนถือเหรียญนะครับควีนถือเหรียญเนี่ยแปลว่าเขาค่อนข้างที่จะมีการยึดติดนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ เห็นคุณนะมีคุณค่าเหลือเกินกับในเรื่องของสิ่งที่เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนะ อ่าอันนี้เป็นไนท์ถือถ้วยใช่ไหมครับเขาอยากจะมอบสิ่งดีๆสิ่งที่มีคุณค่าให้กับตัวคุณ ให้กับสิ่งที่คุณคู่ควรเพราะเขาคิดว่าคุณดูดีมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเลอค่าหรือพูดง่ายคือเขาเห็นคุณค่าของคุณมากเลยกับการที่อยากจะเติมเต็ม passion นะครับให้กับตัวคุณ อัศวินถือถ้วยเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะนำบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณเช่นบางคนอาจจะได้ช่อดอกไม้บางคนอาจจะได้ในลักษณะของการแบบไปดินเนอร์ไปสังสรรค์วันวาเลนไทน์ให้คุณประทับใจนะครับหรือให้ของขวัญอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มี คุณค่าสำหรับตัวคุณนะครับเพราะว่าราชินีถือเหรียญแปลว่าเขาคิดแหละว่าคุณมีคุณค่าไงเขาเลยอยากจะมอบสิ่งดีๆมีคุณค่าให้กับตัวคุณเหมือนกันในวันพิเศษในวันวาเลนไทน์นี้ก็ได้เช่นกันเพราะว่าอัศวินถือถ้วยเนี่ยเขาจะออกเสาะแสวงหาตามหาคุณถ้าคุณกับเขาอะมีการบล็อกหรือการปิดกั้นไปหรือการอยู่ห่างกันเนี่ยเขาจะพยายามตามหาคุณนะครับไม่ว่าบุกน้ำลุยไฟแค่ไหนเขาก็จะหาคุณนะครับมาหาคุณแล้วก็จะต้องแบบให้ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณก็ได้เช่นกันอย่างน้อยไม่ใช่ของขวัญก็เป็นความรู้สึกดีๆแทนใจให้กับตัวคุณก็ได้เช่นกันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเขานะครับมันอาจจะเป็นแก้วแหวนเงินทองมันอาจจะเป็นในลักษณะช่อดอกไม้เป็นช็อกโกแลตนะครับเด็กๆหน่อยก็เป็นช็อกโกแลตถ้าแบบมีอายุหน่อยก็เป็นแบบแก้วแหวนเงินทองนะครับหรือเป็นความอย่างน้อยถ้าไม่มีอะไรเลยก็จะเป็นความรู้สึกดีๆเป็นคอมมิตที่ จริงใจให้กับตัวคุณนะครับให้คุณได้รับในสิ่งที่ดีที่สุดและคู่ควรที่สุดมีค่าที่สุดสำหรับตัวเขานะครับตอนนี้เขาเลยรู้สึกกำลังคิดมากเหมือนกันนะครับว่าจะให้อะไรดีที่สุดสำหรับตัวคุณเพราะว่าคุณมีคุณค่ามาก กับตัวเขานะครับให้มันตอบ เขาเรียกว่าให้เหมาะสมกับสิ่งที่อยากจะให้คุณที่สุดนะครับ เขาเลยคิดมากและกังวลเพราะกลัวสิ่งที่เขาให้ไปมันจะไม่คู่ควรหรือไม่โอเคสำหรับตัวคุณอะไรเงี้ยก็เลยคิดมากตรงนี้พอสมควรนะครับมีความวิตกมีความคิดมากนะจากไพ่ The Moon The Moon มันหมายถึงลักษณะของความแบบ sensitive อะเออในยิ่งเป็นวัน valentine เนี่ย sensitive มากมาพร้อมกับเนี่ยเลยนะครับ Seven of Cups เกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าเขาค่อนข้าง very sensitive นะครับก็คือ sensitive มากๆแม้กระทั่งเลือกของก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวคุณที่สุดให้เหมาะสมกับคุณที่สุดนะครับให้คุณประทับใจที่สุดอะไรประมาณนี้แล้วก็มีความรู้สึกที่มีความหึงหวงคุณเพราะว่าเจ็ดถ้วยเนี่ยแล้วก็ไพ่ The Moon คืออารมณ์ความรู้สึกบางอย่างที่มันดูคลุมเครือและไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ อะไรที่เขามองไม่เห็นแต่เขาจินตนาการแล้วก็ Seven of Cups เนี่ยคือเขารู้สึกว่าเหมือนแบบมีอารมณ์ความรู้สึกที่มีตัวเลือกเข้ามามันเลยทำให้เขาหึงหวงคุณไงเออเลยรู้สึกหวงก้างอย่างที่บอกไปเพราะอารมณ์ passion ของเขาเยอะมากกับคุณไงเขาเลยรู้สึกหึงหวงคุณรู้สึกเหมือนแบบหวงก้างกับคุณเลยประมาณนั้นแสดงพฤติกรรมออกมาโดยชัดเจนที่หวงก้างกับคุณหรือหึงหวงกับคุณอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดคุณกับเขาเลิกไปเนี่ยเขาก็อยากจะให้คุณกลับมา return นะครับอยากมาปรับความเข้าใจกับคุณอยากจะมาเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณไพ่ของการ return นะครับมีสองใบ ก็คือใบนี้เลย ไพ่ The Magician นะครับแล้วก็ไพ่ อัศวินถือถ้วยเห็นไหมครับอัศวินถือถ้วยเนี่ยเกิดขึ้นสองใบ แปลว่ามีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของแทนใจหรือจะเป็นในเรื่องของ ความรู้สึกดีๆความรักความสัมพันธ์เพราะถ้วยที่อัศวินถือถ้วยจับถ้วยเนี่ยแปลว่าความรู้สึกนะครับในเรื่องของอารมณ์โมเมนต์สิ่งต่างๆความรักความสัมพันธ์ส่วนดอกไม้เนี่ยที่มาให้ก็คือสิ่งแทนใจที่แสดงออกในเรื่องของนามธรรมรูปธรรม รูปธรรมก็คือดอกไม้นามธรรมก็คือถ้วยนั่นเองนะครับเขาจะมอบให้คุณทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าอัศวินถือถ้วยมาทั้งสองเพราะว่าเขามีความคิดมีความปรารถนาที่อยากจะให้คุณประทับใจอย่างมากเลยนะครับนะประมาณนั้นเพราะเขากำลังเซนซิทีฟมากเขามีความรู้สึกที่อยากจะแบบ มีความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณมีเสน่ห์คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขาทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบไม่เป็นตัวของตัวเองคิดมากวิตกกังวลห่วงก้างอย่างที่บอกไปนะครับจากไพ่ The Magician ไพ่ของการดึงดูดทำให้เขารู้สึกว่า ไม่อยากจากคุณไปเพราะว่าอิทธิพลใต้ไพ่เนี่ยมีไพ่ Tower เกิดขึ้น บางทีเขาอาจจะหึงหวงคุณอาจจะทะเลาะกับคุณได้ในบางครั้งก็เป็นไปได้นะครับแต่บางคนอาจจะไม่ได้ทะเลาะแต่มันเป็นลักษณะของความหึงหวงหรือเป็นลักษณะของการที่กลัวจะสูญเสียคุณไปกลัวคุณจะเลือกฝ่ายนั้นไม่เลือกเขาอะไรแบบนี้เพราะมันอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาทำให้ เพราะอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในวันวาเลนไทน์ทำให้เขารู้สึกสับสนวิตกกังวลแล้วกลัวว่าคุณอ่ะจะเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่เขาก็ได้อะไรประมาณนี้อย่างที่บอกเขาเลยแสดงพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างออกมาอย่าง แบบ หึงหวงห่วงก้างอะไรประมาณนี้นะครับเพราะเขากลัวสูญเสียคุณไปจาก Tower นั่นเองนะทำให้เขาอาจจะมีความวิตกกังวลและก็ sensitive มากๆเลยแล้วเขาก็รู้สึกคิดมากเป็นกังวลไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะได้แต่แบบทำ balance กับ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีพอ การทำ balance ในที่นี้แปลว่าเขาอาจจะแบบมีความรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกเหมือนแบบทำอะไรก็ต้องแบบผูกติดกับคุณตลอดเวลากลัวว่าคุณจะไม่ชอบกลัวว่าคุณจะไม่เอากลัวว่าคุณจะไม่โอเคเขามีความรู้สึกแบบสองจิตสองใจอะในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับคือไพ่สองดาบเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเขาเหมือนพยายามจะทำทุกวิถีทางในเรื่องของวันวาเลนไทน์ให้คุณได้ประทับใจที่สุดนะครับในวันวาเลนไทน์และคู่ควรที่สุดที่คุณจะได้รับประมาณนี้นะครับ สิ่งที่มันแบบต้องพยายามแบบ เขาเรียกว่าเหมือน control ทุกอย่างให้มันเป็นปกติให้ได้แล้วก็พยายามเลือกในสิ่งที่เขาคิดว่าน่าจะใช่ที่สุดในสัญชาตญาณนะครับที่รับรู้มาว่าคุณชอบสิ่งไหนนะครับหรือกำลังเดาใจคุณอยู่แหละว่า คุณจะชอบไหมสิ่งของที่เขาให้คุณในวันวาเลนไทน์นั่นเองแต่ไม่ต้องคาดหวังจนเกินไปนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าบางทีเขาอาจจะให้รูปธรรมหรือเป็นนามธรรมหรือบางทีอาจจะให้ทั้งสองอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็นามธรรมด้วยก็คือเป็นวัตถุสิ่งของแล้วก็ของแทนใจหรือจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นก็ balance ให้ดีแล้วก็พยายามตัดสินใจให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาค่อนข้างลังเลกับความรู้สึกเหมือนกันเนาะเพราะว่าคิดมากวิตกกังวลแหละนะครับประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ